คนวันนี้เราจะมารีวิวทุเรียนหมอนทองอุตรดิตถ์นะคะสวน จักรพงษ์-ตั้มนะคะ ลูกนี้เราซื้อมา รวมส่งนะคะ590 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาปอกกันเลยนะคะ อุ๊ย ดูภูนะคะภูสวย ประมาณ กี่โล
ไปไหนไปก็ไม่รับสงสารเนาะ
ยังไม่ได้
ที่น้อยกินเข้าบ้านกันเด้อแค่เด้อ ไปไหน
ภูมันไม่ค่อยเข้ากันนะ
เข้าบ้านแล้วแหละ
ของผ้าเนาะเอาผ้าของเนี่ย
ไปไหนผมกินกินมันต้องแย่งผมกินกิน มันต้องแย่งผมกินกิน
แต่นี่
โอ๊ย ทำไมเหมือนน้ำหมูมันแข็งอะ น้องเลยพี่
มันพอกัน
สวนจักรพงษ์-ตั้มอุตรดิตถ์ค่ะ
อย่างข้างๆที่ได้กับข้างเหมือน
เอออันนี้เป็นหมอนทองไงอันนั้นเป็นหลงลับแลครับมูซังคิงไง
กี่บาท
110 บาท
กินรอกินทุเรียนเดี๋ยว จะเก็บเข้าละ ต้องหาเป็นไหมเนี่ย
อุ้ยไม่หรอหาไป
นะเอาไหน
โอ้ย
ข้างในเก็บข้างใน นั่งรอชิมทุเรียนเหรอ นี่คือมันดูเลยที่พี่ อีกมาชอบหาที่ลง
ยังไงนะ
กินหลังเออ
นะไปไหน
ว้าวเนื้อสีเหลืองสวยงามนะคะ
เราเต็มรถที่ทุเรียนมาเลย
เต็มกัดเข้าแล้ว อันนี้ผู้ใหญ่
นั่งรอกินทุเรียนป้ากิ๊บป้ากิ๊บเหรอ
เรากำลังเลิกงาน เออส่วนอะไรอย่างนั้นนะ อยู่ไงก็ขายไปเป็นรายปีละเดี๋ยวก่อน ว้าวเนื้อสวยมากเลยอ่ะทุกคนดูนะคะเนื้อสวยมาก
จะรีวิวปีใหม่เลย
ว้าวโอ้ย ที่ออกเจอเหรอ
เต้หอยเอายางอ่ะไปแบ่งเครื่องมาให้
ขอบคุณ
เอาหอยเอายาง
โอ้ไม่ได้กินแล้วไม่ได้บอก
หอยเอายางไปถามโอ้โอ้โอ้
โอ้ต้องกินแล้วต้องกินแล้ว
เอาไปยัง เลขอะไรเดี๋ยวหูแล้วก็บอกเลขมาก่อน
อีเต๋อ
ยังดีเลย
เลขมาก่อน
สวยมากเลยนะคะเนื้อสวยมาก ใหญ่ภูใหญ่ หวานเนาะเป็นยังไงบ้างรสชาติ หวานไหม
เดี๋ยวที่บอกวันนี้ที่จริงเขาบอกเมื่อวานก็
อ๋อฉันชอบเนื้อนี่แต่เราชอบต้นไม้
เดี๋ยวหน้าเจอเอ๊ะ
สวยมากเลย
ไปเรียนนะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ดูนะคะ เราสั่งมากิโลละ180 บาทนะคะ
นั่งอะไรก็บอกมาเก็บก่อน
สวนจักรพงษ์-ตั้มนะคะอุตรดิตถ์นะคะ นี่นะคะ ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย เดี๋ยวเราผ่าดูเนื้อข้างในนะคะ เธอผ่าสิผ่าครึ่งหน่อยโอ๊ย
อันนั้นมาใส่ที่กินแล้วไง
ผ่าดูเนื้อข้างในหน่อย
เดี๋ยว
หวานไหมรสชาติ
หวาน
รสชาติยังไงบ้าง
หวาน
อุ้ยแก่มากทุกคนดูนะคะ อุ้ยเหมาะมากเลยนะคะ
อยากกินอ่ะ
เดี๋ยวชิมดูก่อน
กินอ่ะ
2 โลกว่า